สบายดีพี่น้องสบายดีสบัสดีเอฟซีวันสุขสุขนเนอตอนสาวพี่น้องัสาวอกกม่งกม่าเป้ากมงสีม่สเคิงแ้ยังเมิดอยู่หมอกลายอีรหมอกป้าเนี่ยบกใ้หมอกลาย เรือว,ว่ามันอันนี้บ่มันทันในห,หอท้าบ่หมอกหนิเนี่ยไปเท้าขาวหรือหมอกเลยพี่นอออ้องเนาะตะเวทมันขึ้นเนาะมันก็เดือจางเนาะป้าลูกขึ้นมากว่าท่านเนี่ยนะมันต้องลูกว่าแต่ตอนตีหาเนาะแต่ว่าก็ยั่งย้ายอยู่ด้วยนิ จนเปียกอย่างเาเปียกนเนี <palavra> <3 Williams> ้ยเติบป้าพี่น้องน้าหมอเอาหมุงกับช้านหอหว่เมน้อหงกับยืนอยู่ไ่นนะยืนเจะอยู่ไหนน่ะ นี่มองนี่มันหักกับเสืออกเท่ามองนี้นี่เนี่ยมองนี่มันหักกับหอนี่ปาพี่น้องน้ำมอกความหนาวบอกได้แถวได้ละโหดิเืวองนะปาที่โต้เมือน,นี้เม,มนมือที่สองของการอยู่จีสเกตเตอร์พี่น้องมือที่สองแหละ เสาที่สองของโมเมนท์ที <informative> ส่สองเลยเสาของมือที <y> ่สองที่มามาอยู่ซีสเกตแต่น้่มหมอกก็ยังร้านมันว่าในลูกช่วยโพดน้่มหมอกว่าเห็นได้ปานนี้สัมมันี้ลูกเสาเนี่ยหุกโม่เตื่นแต่หารโม่งหนุ่มหมอกจะลูกมันหนาวมันเย็นได้มันหนาวมันเย็นโผล แต่เนี่ยไปทางนี้ค่ะบะมีน้ำหมกแต่มีอยู่มันบางแถวๆปูปปลามันมืดคึ้นมาได้พี่น้องคูณขาวๆคึ้นมืดเหมแม่นมืดแต่บะมันบางเฮือนหยาเคียงหน้าหยานี่ตะมองนี่ตีมาหอดเท่าแต่นี่มาหอดได้นี่เต็มอยู่เต็มเลยเต็มดีกับพูนเบื่อเนี่ยคูณเบื่อหน้าปูนี่ไปนันเลยเต็มอยู่ สถาทายุไทยเออสถาบานอยู่กรุงเทพแถาตลาดไทยก็บ้านน้าปนีำมองก็มีแต่วันอยู่แถวบ้านนอกก็มันเย็นแหงแต่วอยู่บ้านนี่ก็สีหนาวแหงเหมือนกันอยู่ดาวเนี่ยแต่มากหอดนี่หันกไก่ด้าวเลียวเขอใหญ่ไก่อ่านเนี่ยเนาะหอดไปหอดต่างลางหอดเมืองบ้านมู่จ้าก็ อันนี้ปากเซ่ลอยกลัวปาเซ่ไปผมก็ลอยกวสองลอยกโองลอยก็โอเียว่าไก่ติดอยู่สองลกโ่มันตอเขตอุบลสีสะเกตมันตอเขตกอุบลต่เขตทั้อุบลทังนีตอเขตเขาพวิหารมองนิงกันนี่ยไปหาหญ้าบานนี่หรอะยิ่งกันเสียงเหนหอทีวะยินแหรออยืดย่มแค่ี่สามสิบโล เวลายิงป <Scroll> ืนไงเสียงก็มีแสงขืนเบิดเตยมามมดอย่าระบายยาสิตายหยอนโดกับพะเฮงเลนี่สิตายหยอดโดกปืนนะคะไปหายาไปผูแล้วนอนติดเตียงขนาดนักก็บอาได้ก็จือเขาได้เสยเห็นดอืมเาสนจักก็จือเขาเห็นจีคนเราจะจืเขาจืแล้วอะจะถานั่นติดเรื่อมติดเสื่อม แล้วแต่ว่าเราหยกขาอยงบ่ไรเรากให้น้องนะคะใหายยางง่อหันบีอิบเวลาสิตีงก็ให้ยบีอิบก็ตีอิดตวนเลยเราก็จอยลงไหลเนาะคนแบบปวดเนาะคนอุ่นอ้วนมานอนติดเตียงอภิการวันนี้ยางหง่อก็จมยันเป็นคือกันเพราะว่าเจ็บหัวยังอยู่ยันดมยันบุคือกัน อาหมองมองนี่มาอีกนี้มอกไก่ซิบิร์ตพี่น้องเด้ไก่ซิบิดอ่ะแต่ทางเมืองนั้นขี้ยงไดเนาะทางเป็นยังไดอยู่แล้วเนี่ยไปแต่ไปจะขึ้นนะเมื่อกดมองไก่ซิบิด์ตไอมันเดลยมาหยับมาหยับมาหยับมาแต่ว่านักกล้องมันเห็นจางๆแต่ว่าตัวจริงเห็น ได้นกเกาะเห็นเบางๆจางๆแต่ตัว,ตวจริงเห็นเห็นหลากหลายนะหัวจะมันออกมาจากคาะไปมันออกมาจากคนไงยังสูหืมมาจองตัวนี่กระเด็นนั่นอยู่อันนี้คือบักกีได้มาดนี่แต่ว่าบักกีออกเห็นสิบัวสูงไงปานนี้อันนี้ก็บบักกีหัวสิบิออกมาเลย งัวท่านี่เขานี่เขียวแดงตะงงัวใหญ่ว่าไม่ตะงงัวนะเกินงัวกระโดงงัวเจ๋ตัวนี้ไม่ตะงงัวใหญ่โอ้ยน้ำมอกคิบุนยิ่งยังขาวๆแมนวัดอ่ะตอนเสาวๆมันสียู่นี่มันก็ยับไปยับไปยับไปพอแดดออกแดดออกแดดออกเลยๆบรรยากาศอยู่น่ายังไม่สาเย็นขนาด อืเบื้องนี้งามมันนี่เว็นกสิขึ้นเป็นกสิขึนน้นให้งามบ่มอยากไปหากบหมวกมือสิได้ไปอยู่บเลยที่จะไปรอคนเดียวแถวหน้นาแถวหนา้าไก่บอลไปถ่ายคลิปมือก่อนว้าบรรยากาศเบื้องนี้น้ำหมวกมันเดิอดม,มากเดิอดม,มากไก่แต่ว่าอยากจางจางแต่ว่านกเกาะมันาจางแห้งแต่ว่าตัวจริงยนี่ยมักระดาย งางกกนขับไปดิทางมาคืนในภาคกันเด็ดกุยเตียวอยู่ในพี่อง <Okay. S 1> แต่ว่าต้นเด็กกพ่นกันยังพาก,กัน,น่ากินอยู่เลยแต่ว่าเขาไปดูขึ้นมานี่ดูกสีนกันย้นอยหนึง่ง

แต่ว่าเส้เมนมดห่ดจ่กโอ้เส้นกระหังอยู่นี่เสเ้นย่างนเนาะสงสัยจะกินก๋วยเตี๋ยวต่อมันเส้ดังไฟหนึ่งเขาอยู่นี่ก็มัดจังโบเลยหยากไปละเนี่ยมวยจากเขาขี้ไฟมันหนาวสดังไฟหนึ่งเขาอยู่นี่ซะหนาวยินแที่เออปัญหาเรเอาพืชมาซ่มใส่อยู่นี่มันควันกุ้มอยู่ แดดออกมาแล้วอว่าแดดออกมาซาเนี่ยเดือดจางู่ดันมอกไปหารังไผ่หนึ่งเขาสิเอาตัวนี้ก่อนัำนิติดตั้งใส่กีไปหนึ่งกีไปรังใส่เตาหนึ่งเขา เขาอยู่หน้าน เราไพี่น้องยังไปให้เขาอันหึ่งเขาเนี่ยไอพี่น้องตอนหนึ่งเขาอะไถ่ทยสัมด่างถวยมากอ่ะเพราะยัเราเปิดเพลงเล้วคไปิดเพลงนะแล้วเปิดเพลงเราเลยบอะไรบูเดไทยตอนเอาหนองมาข่างสัมมานิกาม่ามงมอนสุปมอ้นซุปมะขืนอีกย่างใช่ไหมแต่บาสิบสิปรุงเพิ่มไหมสิเพิ่มน้ำไหม คืออิเต็มหมออย่างเดียือดน้ำตาลก่อนสิปรุงเพิ่มอเอากระดูกุ้งปรุงเพิ่ม,มเป็นเตื่อนตอนนี้กระมออันนะลวกลวกเสียนตอนหนึ่งเขาอะไร <Okay. S 1> ถ่ายสัเสมอคนได้ได้นนี้มุก,กาสถ่ายเอ,อาเขาฮะทานขึ้นมาหลายท่าน แดดออกมาได้ไหมแปดโมงนะมีแดดออกมาแจ่มเลยแดดนะเดี๋ยวกินเขาก่อนกินยาอย่างว่านกินยาติดนั่นเด็กกัอุ่นอันนั้นกินเนีตำถั่วตำถั่วปีตีอ้ายบอม่ศรีเสร็จตำให้เจ้าบลายได้ค่ะกินยาเรื่อถั่วก็มีไอ้ถ่ายตำแต่ว่านี่ตำบลาขนาดจากตำแจวกินก็มาขั้นว่านี่บริษัทตำมะยุกบกเขาวองศานี้บริลองยุกเบิ้งต่ร่างถั่วมันบริษักหนักนะมะยุกบกเขาวองศานันหนักกระจ็บ นี่หน่องบรรยาขาดหน่ำสามีนก๋กยเตี๋ยเาเก่าเห็ดเพิ่มเ้็ก็เศษลาบหมูน่สมให้ปูเลยก็ได้เออใช่ละนี่แล้วปูจันปูหลาเนี่น้อ้ปูจันเหปัดในานี่เพ่นไปจะไปจะนอนเสร็จไปที่กินข้าวแล้วไปกันพ่ออาบน้ำมาแล้วเอาให้เล่าบัทันอาบน้ำ เมื่อเสียเอาหมักใหม่เอามักทมให้ปูจันเนี่ยกะสิกินใครได้ยังไปเนาะเขาเมื่อนหร่บ้านบ้านต้อก็สิเนี่ยคนร้ายคนแหงบ่อยากเขาแนะส่วนเขาบ้านนี่กาบุเขาหายพระบุญใหญ่เลยส่วนเขาบ้านบุเขาเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวกับเพิ่มน้ำอีกแล้วเพิ่มน้ำเพิ่มกระดูกได้ปันนี้เนาะ

ตังมันมันๆคือบอกถั่วนห้ตัวนี่คองเตรียมเพิ่มก๋วยเตี๋ยวคือในหม้อนึงเพิ่มอีกเพิ่มอีกหม้อนึ่งมัน มอที่สองแล้วมันะะนี่มันขึ้นนีมอหนึ่งมันนี่มอ <c oughs> มอที่สองมันขึ้นเขาวมันไน่อยากหงอไรเตี้ยเี้ยเ้เหมตัว่ด้นยกเต้ยไม่ไม่เนียกอ่อนเนียหมูหมูร้อนแ้คาะแล้วมันขึ้นนีกกินถั่ยวแบบเงี้ยหนึ่งนี่ของเตรียมเห็ดตะบามากนี่ เสียบเ้อยพี่น้องเขากำลังเคยกินไา่หูซื้อมันบอกเยอะน้องเขาบอกหูเชื่อมเดียวดิอืเไปบดไปอบบนี้ว่ปปน คน,น,นใส่ก๋วยเตีว๋วน,นมันขึ้นที่ไขึนบดเฮตโอ้โากานิ่งหนาวอยู่เก่าโมงน,นี่ก็ทำบุหงำบุหงอูห <c oughs> มอกว๋วเตี๋กกับเดือดเนี่ยจะเติมทานเด้อพ่อแล้วแต่ <c oughs> ไปเปื่อไปเลย

เอาอีกตัวหนึงแลอมัหล่นง่ายเนาะคุณเพ้อสมพักสมพักกาศอยู่คุณเหดเออาตากรเด็นเออให้มันมาเลยองสมเน ใส่ตรกปุกทัวทัวใส่เก็บกูเจียวโอีสะอยู่หวดแทนแทนเปนมนุษยอันมึงสาว่าสิบหัเจ็บนะหมอกเขาอุ่นจังแดดแดดทกลมหนาวมันอิรักบ้านอยู่อิรือ ไปเบิ่งตอนตำตอนกินผุนเลครับมเอดือดกบกบกหมอที่สองเดือดบกบกกินไเรยกันิกินนี่ยกินกระด้ข้างหมอที่ขนาดเดือดนี่ตัวนี้เจ้าหน้ากเอาทานใส่อิติไปไง นกมาใส่ปกติใส่สูอเฮดเบียวอัมูมีออยนงนัตมากเลยองมีเฮ็ดไ้่ะกวยเตี๋ยวนี่ไปใส่แต่เา้ดี่ยวใส่ล้วบอใส่เร็วด้เพราะว่ามีน้ำตาขวดน้องแต่ใส่แต่น้ำตา แล้วก็ขึ้นช่วหนาวหนาวอยู่นี่ถ่ากินก๋วยเตี๋ยวนี่หมอที่สองด้ยวันตัวที่สองหมอที่สองแม่มาขึ้นอีหมอนึงตัวนี้หมอที่สองอาเสียงมากินมา

มอนีเสียบก็มาขึ้นแม่วานจุ่มบ่ได้มันอีเสียบกลันไปเร็วอยู่ข่อยงลืมปรุงมาขึ้นข่อยปรุงข่ไไปรุงมาขึ้นนี่ฮะหนึงก็ได้หางามกลัว นนก,เกวเต๋ยวหมอดที่2เลยือ่น้องเล็ดมือแล้วเหมือนหอดคำมับเปลืแล้วเติ่มนหนาอีก,กนะแจสี้มปลาจักสียังแน่แล้แต่หมอหมอนี่เส่บก็แันเขาวิ่นเฮงสิคินนักยีมาเด้อมาเด้อ บระเดีวไปใสดอกบวรงไรงหน้าดอกมาก่ป่านี่เดี๋ยวเสียงมาบอกว่าตุ๊กมูขาวสิรูงในกนาบลายนหนเบอน้แดดนองมยังไม่เแรมากเดี๋วเรียงเนใต้น้ำเดี๋ยว่อยอมนจกินอยู่หอง้สเทียงอะไดั สมพักตากเดียวเนั้ดนสิพอ่อหรือวะม,ม,มันี่แสบแยมแพ่งมันขึ้นมาวันไหนยิห้องมันหอบแปลวะ

ป้าที่สองของผมเพื่อเื่อบายรออย่น้จเสียนาไม่เอาเยนไหมหรือทีมาจะทํา Còn sáng này rồi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những กนเตีอี้พี่น้องหม้อที่ซองกับไก่ซีบดนะเื่งหม้อมปน้ายถ้วยหม่อแน่นได้ึ้นไจขึ้ไปก่หน่อยไม่ผู้ทำกูไม่ผู้ใจผู้ใจหน่อยได้เขาบอกผู้คันมั้ขผค้ใจกันแน ล่มได้มือนกันเพราะว่าล่มช่องเสมอคน พีสันกบิสันพี่สันกินก๋วยเตี๋ยวได้อ่พี่นนอะแต่ว่าบ่ทันด้จบคลิปก็เลิสมาจบคลิปก่อนซาบันบาสิเอาบักพผาวกนี่พี่นาะเขอเจ็บแขนก่อนมาย่นี่ข้าบ่ต่อยบ่กินนะแต่เผาหน้่งหอมโกนี่แซ่บมันหอมมนก็ไดนี่ถ่ายอยู่บ้านีนบ่เดือเด้พี่นนอะ ตอนอยู่นี่เขา่อต่อยกินคันมเจ็บแคนสิต่อยกินแล้วนี่สิได้จบคลิปไปเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมได้เลยเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหนะ้า